ก็เป็นวิ่งกระสอบอีกนะครับ พวกที่สองเดี๋ยวจะเอาผู้ชนะไปชนกับพวกที่หนึ่งนะครับ ความมันกำลังจะเริ่มกันอีกนะฮะ ลู่วิ่งที่หนึ่งหมู่ที่7นะครับ ลู่วิ่งที่สองหมู่ที่8ลู่วิ่งที่สามหมู่ที่6ลู่วิ่งสุดท้ายหมู่ที่9นะครับ
เข้าที่
ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ ปล่อยตัวไปแล้วมาดูกันวิ่งกระสอบหรือเดินกระสอบนะฮะมาดูกันไปแล้วครับ หมู่9พี่ปุ้มนำอยู่นะครับ คุณสุพนาอินมาศนำอยู่นะครับ ตามมาด้วยหมู่6ตามมาด้วยหมู่8นะครับ หมู่ที่8แล้วก็หมู่ที่7นะครับ หมู่ที่7อยู่ลู่ในอย่าประมาทนะครับลู่ใน นะครับ กำลังจะส่งให้ไม้สอง นะครับไม้สองสวมกระสอบแล้วไปแล้วครับ หมู่9เร็วมากครับ หมู่9ครับเร็วมากครับ นะครับ หมู่ที่9เสื้อเหลืองนำมาแล้วครับ โอ้โหหมู่3ก็เร็วครับ หมู่7ก็เร็ว หมู่7นะครับลู่ในหมู่7ประมาทไม่ได้ครับ แต่หมู่9ยังนำอยู่หมู่9นำอยู่เหลืองแดงเหลืองแดง อ้าวหมู่8ส่งต่อให้ หมายที่3หมู่8ส่งก่อนหมู่8ส่งก่อนหมู่9ยังส่งไม่เสร็จที่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนุ่งเสร็จแล้วนุ่งเสร็จแล้วไปแล้วไปแล้วตอนนี้หมู่ สูสีครับ เหลืองชมพูแดง แดงเหลืองชมพู ไปแล้วครับทางตรงฝุ่นตลบไปแล้วครับตอนนี้ซัดโค้งไปแล้วสามหมู่